บ้านเราเอาไงดีกับรางน้ำฝนครับ สวัสดีครับทุกคนครับมีคำถามมาเรื่อยๆครับว่ารางน้ำฝนเนี่ยจะเลือกเป็นแบบไหนดีนะครับมีตามท้องตลาดทั่วไปกับมีแบบขึ้นรูปนะครับเอาง่ายๆครับว่าสะดวกแบบไหนก็เลือกแบบนั้นเลยนะครับแต่ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าสำเร็จรูปเนี่ยครับมันก็มีให้เลือกหลายอย่างนะครับมันอาจจะเป็นไวนิลที่เป็น ยู พี วี ซี เนี่ยครับเป็นรางสำเร็จรูปมาเลยขนาดเนี่ยเขาจะล็อกมาแล้วพวกนี้เขาจะทำมาหน้าตาเนี่ยค่อนข้างเป็นมาตรฐานของเขาอยู่แล้วนะครับก็จะมีอายุการใช้งานที่คงทนหน่อยน้ำหนักเนี่ยค่อนข้างเบาติดตั้งก็ง่าย ก็จะเป็นรางเนี่ยติดรอบหลังคาไปเลยแล้วก็ต่อท่อลงมานะครับแต่ข้อเสียของเขาเนี่ยครับบางคนที่ไม่ชอบมองเห็นรางเนี่ยก็ดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะเขาก็จะแก้ปัญหาโดยการเพาะโครงไม้ขึ้นมาเนี่ยครับอาจจะเป็นไม้สมาร์ทบอร์ดหรือว่าเป็นไฟเบอร์ซีเมนต์เนี่ยครับติดโครงสร้างแล้วก็ปิดไว้พอเวลามองเข้ามาเนี่ยมันก็จะเห็นเป็นคล้ายๆเชิงชาย มันก็จะหลอกได้นะครับตรงนี้ก็คิดรอยต่อ detail ดีๆครับมันก็จะเนียนกริบเข้ากับตัวบ้านไปเลยนะครับแต่มันก็จะมีท่อที่ต่อลงมาจากรางต้องลงพื้นอีกอยู่ดี ตรงนี้ก็ลองดูครับว่าจะรับได้ไหมถ้ารับไม่ได้ก็อาจจะต้องเปลี่ยนไปแบบอื่นนะครับอันดับต่อมาครับมันก็จะเป็นงานขึ้นรูปมันก็จะมีสองอย่างก็มีสแตนเลสกับมีสังกะสีตัวสแตนเลสเนี่ยมันก็ต้องดีกว่าสังกะสีอยู่แล้วใช่ไหมครับแต่ราคาเนี่ยมันก็จะแพงกว่าสแตนเลสเนี่ยเราจะเอาขนาดไหนก็ได้ครับจะกี่มิลก็ได้พับขึ้นรูปได้หมดเลยขนาดกว้างยาวลึกตัวนี้จะค่อนข้างยืดหยุ่นได้ต้องการรางน้ำฝนที่ใหญ่หรือเล็กขนาดไหนนะครับสั่งตัดสั่งทำได้เลยนะครับอันดับต่อมาครับเคยเห็นไหมครับหลังคาที่มันจะซ่อนอยู่ในแนวหลังคาอีกทีนึงหลังคาแบบนี้ครับมันก็เป็นดีไซน์ที่เคยเห็นมาในบ้านหลายๆหลังแล้วที่เขาทำ slope หลังคาลงมาแล้วก็ยึกยักลงไปก่อนเพื่อให้รางน้ำฝนเนี่ยครับมันอยู่รอบๆก่อนที่จะไปถึงชายคาของบ้านเราเวลาฝนตกลงมามันก็จะทำท่อต่อลงช่องชาร์ปไปได้เลยพวกนี้ครับมันจะมองไม่เห็นแนวหลังคาเลยแต่ต้องดูแลดีๆนะครับเพราะว่าหลังคาตัวนี้ครับมันจะอยู่บนโครงสร้างบ้านเราเลยอาจจะดีไซน์ให้อยู่บนหัวอาเสเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้ามันตันเนี่ยมันอาจจะซึมลงตัวบ้านของเราได้เลยมันจะมีผลต่อเนื่องออกมาครับเพราะฉะนั้นเราต้องดูแลเขาเป็นพิเศษหน่อยนะครับและอันดับสุดท้ายครับเฟี้ยวฟ้าวมากครับมันคือการทำท่อระบายน้ำแบบไม่ทำท่อระบายน้ำครับหลายๆที่นะครับเขาก็เลือกที่ทำรางน้ำเข้ามาแต่ไม่ต้องทำท่อลงมาเขาก็เจาะรูนะครับแล้วก็ใส่โซ่ไม่ต้องตกใจเลยครับใช้โซ่จริงๆครับห้อยลงมาเลยไม่ต้องต่อท่อลงมาให้มันเสียอรรถรสของบ้านแล้วก็ทำข้างล่างเป็นท่อระบายน้ำออกสู่สาธารณะได้เลยอันนี้ก็เป็นรางน้ำฝนที่เคยเห็นมาฮิตๆในทุกยุคทุกสมัยนะครับลองไปปรับใช้ดูถ้าใครมีไอเดียก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับว่ามีแบบไหนที่มันแนวกว่านี้หรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ